อดีตพ่อค้าฝิ่นผะไปต้อนรับลูกค้าอื่นเมื่อบริกรยกอาหารและเบียร์เย็นเจี๊ยบมาวางที่โต๊ะกินข้าวผัดและต้มยำกุ้งเรียกน้ำย่อยดีไม่หยอกผมซัดซะเกือบเกลี้ยงคงเหลือแต่ตะไคร้กับใบมะกรูดสองสามชิ้นซึ่งยัดทานเข้าไปไม่ได้เท่านั้น กินอิ่มดิบดีก็เรียกบ่อยมาคิดเงินจ่ายเรียบร้อยแล้วครับบ่อยบอกผมขมวดคิ้วใครจ่ายวะผู้จัดการครับไปบอกมันถ้าวันไหนอั๊วอดหัวโตเหมือนปลาวัดจะมากินฟรีครับคิดเงินเท่าไหร่สามสิบสองบาทครับ ผมควักให้ไปตามนั้นแล้วลุกจากเก้าอี้เดินออกข้างนอกพบสาวสวยตาคมคนนั้นยืนอยู่ริมบันไดแต่ผู้เดียวจึงส่งตาเจ้าชู้ไปให้ สวัสดีครับเธอยิ้มตอบด้วยไมตรีท่านอิ่มแล้วเหรอคะ คอยใครครับ ผมถามทั้งที่รู้ว่าไอ้ยักษ์ใหญ่หุ่นนักมวยปล้ำคู่ควงของเธอกำลังเดินไปเอารถยนต์ที่จอดอยู่ที่ลานกว้างหลังร้าน เพื่อนค่ะ เราจะได้พบกันอีกไหมครับถ้าคุณว่างแวะไปหาฉันสิที่ไหนครับหอพักบุญทวีหลังโรงหนังพาราเมาท์ห้องหมายเลขสามเดี๋ยวนี้ได้ไหมครับตามใจคุณ ผมวาดภาพเนื้อหนังมังสาของเธอขณะนอนเปลือยกายบนเตียงพร้อมประสาทบางส่วนเริ่มตื่นตัวแล้วเพื่อนคุณล่ะเขาเพียงแต่ไปส่งฉันเท่านั้น กล่าวจบก็พาจากผมเดินไปขึ้นรถซึ่งไอหมีหน้าโง่ขับออกมารับผู้หญิงสมัยนี้เป็นอย่างนี้แหละครับง่ายไวไฟแล้วก็หื่นกระหายในรสสัมผัสของชายแปลกหน้าซึ่งทำให้เลือดลมเดินสะดวกเพราะเกิดความตื่นเต้นทั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะกัมมันตภาพรังสีจากระเบิดปรมาณูที่อเมริกาทดลองเมื่อเร็วๆนี้ปลิวว่อนมากระตุ้นต่อมกระสันในร่างกายให้ปั่นป่วนละมังถึงล้านกันหนัก ผมก้าวช้าๆผ่านซุ้มประตูด้านหน้าร้านอาหารไปยืนรอแท็กซี่ริมถนนใหญ่ครู่เดียวก็แล่นผ่านมาคันหนึ่งผมเรียกให้หยุดแล้วเปิดประตูก้าวขึ้นพร้อมบอกว่าซอยข้างโรงหนังพาราเมาท์น้องชายด่วนไหมครับโชเฟอร์หน้าทะเลนหันมาถามเอาอย่างชนิดลอยลม งั้นต้องแวะเติมน้ำมันพลังเสือแป๊บครับมึงจะเติมตาหาเหวอะไรก็ได้ทั้งนั้นให้อัวไปถึงที่นั่นครบสามสิบสองไปใช้ได้เว้ย เสียงเข้าเกียร์ดังโครมพร้อมรถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนท้ายทอยกระแทกพนักพิงค่อนข้างแรงผมเลยถือโอกาสเอาหัวพาดขอบเบาะอยู่อย่างนั้นพลางนึกถึงผู้หญิงที่ผมกำลังเดินทางไปพิสูจน์ส่วนสัตว์ของอกเอวและสะโพกอยู่เดี๋ยวนี้เธอคงไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาของผู้บังคับการกองปราบหรอกนาผมคิดเพราะฉะนั้นจึงไม่มีอันตรายต่อตัวผมแต่อย่างใดถ้าจะขอเล่นจ้ำจี้สักครั้งสองครั้งเพื่อเพิ่มจำนวนผู้หญิงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตให้มากขึ้น กลิ่นเนื้อของเธอซึ่งปลิวตามลมมากระทบจมูกผมขณะยืนคุยกันทำให้รู้ว่าแม่คนนี้ไม่ได้พรมน้ำหอมตามซอกจักแร้หรือติ่งหูเหมือนอย่างคุณหญิงบุษบาเพราะผมได้กลิ่นระเหยของสบู่ราคาแพงเท่านั้นถึงแม้ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางพิสูจน์กลิ่นตัวผู้หญิงก็จริงแต่ก็รับรู้ได้ดีว่าบางคนไม่ชอบใช้เครื่องประทินผิวเลยเพราะถือว่ากลิ่นของเธอที่ธรรมชาติให้มานั้นยั่วยุไฟราคะผู้ชายให้คึกคักพอเพียงอยู่แล้ว ผมจุดบุหรี่สูบเพื่อระงับอารมณ์ที่ฟุ้งซ่านให้เบาบางลงจะได้ไม่ตื่นเต้นจนเกินไปขณะค่อยๆลูดซิปกระโปรงมิดี้สีน้ำเงินตัวนั้นของเธอก่อนปลดตะขอบราเซียแล้วสอดมือเข้าประคองชิ้นส่วนของเธอซึ่งยื่นออกจากร่างกายการกระทำอย่างห้าวหาญของผมในครั้งนี้เป็นการวัดดวงอยู่เหมือนกันหากเธอไม่ยื่นเรื่องราวร้องทุกข์ต่อเจ้านายให้บีบบังคับผมจดทะเบียนสมรสกับเธอละก็คงแฮปปี้ไปหลายวันส่วนเรื่องตั้งท้องน่ะเหรอไม่กลัวหรอกครับเพราะทีวีโฆษณาขายถุงยางคุมกำเนิดอยู่ทุกคืนจนไม่พอจำหน่ายแก่พวกวัยรุ่นทั้งหลายที่ชิงสุกก่อนห่ามอยู่แล้ว หลังจากคิดถึงภาพนั้นเสร็จครึ่งชั่วโมงให้หลังแท็กซี่คันที่ผมนั่งก็ถึงจุดหมายปลายทางโชเฟอร์ตีนจรวดเลี้ยวรถผ่านประตูรั้วหอพักเข้าไปจอดหน้าตึกใหญ่โอเปอเรเตอร์สาวสวยนั่งรับโทรศัพท์อยู่ข้างในเท่าไหร่ ผมถามขณะก้าวลงยืนที่ลานซีเมนต์แล้วแต่จะให้ครับลูกพี่บาทหนึ่งเป็นไงวะ <laughs> เก็บไว้ให้ขอทานเถอะครับคุณพี่ ผมควักใบละยี่สิบล่อนไปที่เบาะหน้าแล้วก้าวเข้าไปเป็นส่วนประกอบของอาคารหลังนั้นต้องการพบใครคะโอเปอเรเตอร์ยิ้มต้อนรับ ห้องหมายเลขสามครับ ด้านซ้ายมือคุณค่ะผมเดินไปตามนั้นเพียงไม่กี่ก้าวก็แลเห็นเลขสามทำด้วยพลาสติกสีขาวลอยเด่นอยู่เหนือห้องจึงเคาะประตูเบาๆสักครู่เสียงหมุนลูกบิดเปิดล็อกแล้วบานประตูก็เปิดออกเธอยังคงเฉิดฉายอยู่ในเครื่องแต่งกายชุดเดิมแสดงว่ามาถึงที่นี่ก่อนหน้าผมไม่กี่นาที สวัสดีครับผมโค้งให้เธอเล็กน้อยเธอยิ้มเชิญข้างในค่ะผมเดินตามเธอเข้าไปในห้องพลางสอดสายสายตาค้นหาไอ้มนุษย์ร่างใหญ่หรือคราบของมันเช่นถุงตีนกุ้งเกงในแต่ปรากฏว่าไม่มีจึงถอนใจโล่งอก นั่งสิคะ ผมหย่อนก้นลงนั่งบนเก้าอี้ไม้ชุดรับแขกที่ตั้งอยู่ข้างม่านสีแดงสดที่กั้นบังเตียงนอนไม่ให้ประเจิดประเจ้อถ้าผมอุ้มเธอผ่านม่านผืนนี้เข้าไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยตามมาเร็วจังเธอพูดอีก พอบอกว่าผมเป็นคนใจร้อนแต่กำเนิดครับ <laughs> ชอบดื่มอะไรคะน้ำอัดลมทุกยี่ห้อได้ทั้งนั้นครับ เธอเดินไปเปิดตู้เย็นใบกระทัดรัดหยิบเบียร์กระป๋องซึ่งไม่เคยมีพ่อค้ารายไหนสั่งเข้ามาขายนอกจาก พี เอ็กซ์ ของทหารอเมริกันเท่านั้นออกมาเจาะรูด้วยเครื่องเปิดชนิดเหล็กสามเหลี่ยมงอปลายแล้วรินใส่ถ้วยแก้วยกมาวางบนโต๊ะรับแขกตรงหน้าผม เชิญค่ะ ผมเริ่มสนใจกับมินิสเกิร์ตตัวนั้นขณะที่เธอนั่งเก้าอี้ว่างตรงข้ามสายตาผมรู้สึกมันมีกระดุมติดอยู่สักห้าร้อยเมตรเห็นจะได้เพราะตั้งแต่คอปกเลื่อยลงมาจนชายกระโปรงดาดดื่นเรียงรายกันเป็นตับคงกินเวลาตั้งสองชั่วโมงละมั้งกว่าผมจะแกะออกทุกเม็ดดีแฮะผมคิดค่อยๆปลดตอนบนสักก่อนเม็ดหนึ่งแล้วย้อนลงมาแกะข้างล่างอีกสองเม็ดหรือจะเอาข้างบนให้หลุดซะสองแล้วข้างล่างแต่เพียงหนึ่งเดียวก็ได้สุดแล้วแต่ความจำเป็นทางตอนไหนจะเร่งด่วนกว่ากันมันทำให้เกิด feeling ซะยิ่งกว่ารูดซิปพลืดเดียวหลุดลงมากองที่พื้นเห็นกุ้งเกงในแดงแจ๋ตั้งพะเลอ มองอะไรคะกระโปรงสวยจังผมแก้ตัวไปนั้นเธอก้มลงดูตัวเองเหรอคะเพื่อนส่งมาให้จากปารีสขอจำเนื้อผ้าหน่อยได้ไหมครับผมเริ่มใช้ลูกไม้ชั้นครูที่ว่าด้วยการแตะอ่างอย่างสุภาพและไม่ต้องรอคำตอบให้เสียเวลาผมเอื้อมมือไปตรงบริเวณใต้ราวนมเบื้องซ้ายประมาณหนึ่งนิ้วฟุตแล้วปาดขึ้นเบื้องบนจนนิ้วชี้สัมผัสจุดเล็กขนาดหัวแม่มือเด็กอย่างถนัดถนีเธอเอนหลังถอยห่างไปเล็กน้อยใบหน้าแดงระเรื่อคุณขอโทษครับผมกลืนน้ำลายฝืดๆโทษทีเผลอใจไปนิดครับหญิงสาวลุกขึ้นพลางพูดทานเบียร์รอฉันสักครู่นะจะไปไหนครับเพื่อนนัดให้โทรศัพท์ไปหาค่ะนักมวยปล้ำคนนั้นใช่ไหมครับ <laughs> เพื่อนฉันชื่อสาวิกาคิดเอาเองสิ ว่าแล้วก็เดินออกจากห้องผมเหลียวดูกระทั่งประตูปิดสนิทจึงแหวกม่านผืนนั้นมองเข้าไปข้างในเห็นเตียงขนาดนอนสองคนซึ่งแข็งแรงพอรับน้ำหนักตัวผมไหวถ้าขึ้นไปเล่นกีฬารักบนนั้นคลุมด้วยแพรสีเหลืองทองโต๊ะแต่งตัวอยู่ปลายตีนเตียงมีเครื่องสำอางชนิดต่างๆทั้งลิปสติกตลับแป้งตลอดจนยาทาเล็บและอายไลเนอร์สำหรับเขียนขอบตาให้ดูคมซึ้งยิ่งขึ้นโทรทัศน์ญี่ปุ่นจอภาพขนาดเก้านิ้วตั้งอยู่บนโต๊ะเล็กริมฝาผนังด้านซ้ายมีวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องหนึ่งวางอยู่ข้างๆผมลุกจากเก้าอี้เดินเข้าห้องน้ำทางมุมซ้ายด้านเดียวกับห้องนอนพลางใช้ความคิดอย่างหนักหน่วงว่าเคยเห็นดวงตากลมโตของผู้หญิงคนนี้ที่ไหนมาก่อนเธอเป็นใครกันนะอยากรู้จริง รีบถ่ายปัสสาวะให้เสร็จเรียบร้อยแล้วออกจากห้องน้ำแหวกม่านเข้าห้องนอนตรงดิ่งไปที่โต๊ะแต่งตัวค้นลิ้นชักทั้งซ้ายขวาอย่างรวดเร็วพบแล้วล่ะครับไอ้สิ่งที่ผมต้องการรู้สมุดเฟรนชิพปกสีเงินอ่อนกระดาษทุกใบในนั้นล้วนแล้วแต่มีคำขวัญหรืออุดมคติพร้อมทั้งรูปถ่ายบรรดาเพื่อนของเธอซึ่งสวมเครื่องแบบนักเรียนพยาบาลกันทั้งนั้นและข้อความที่เขียนลงไปก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่ามอบให้แก่รำยงคือตัวสาวสวยเจ้าของห้องนี้นั่นเอง ผมรู้ชื่อเธอแล้วครับและชื่อนี้ก็จำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยมีคนเรียกให้ได้ยินเมื่อไม่นานมานี้อาการปวดหัวเริ่มขึ้นทันทีที่ใช้ความคิดอย่างหนักระหว่างทบทวนเรื่องราวในอดีตแล้วผมก็นึกออก ศัลยแพทย์ของโรงพยาบาลโรคปอดนนทบุรีเป็นคนเรียกชื่อนางพยาบาลคนหนึ่งให้ช่วยหยิบเครื่องมือผ่าตัดส่งมาให้ซึ่งตอนนั้นผมเห็นเธอแต่เพียงดวงตาเพราะเธอมีผ้าปิดปากปิดจมูกคลุมหัวมิดชิดจนจำหน้าไม่ได้ในตากลมโตทั้งคู่ที่จ้องมองผมขณะพูดกับหมออรุณนั้นเหมือนของผู้หญิงที่เพิ่งออกจากห้องไปโทรศัพท์ถึงเพื่อนอยู่ไม่มีผิดเพี้ยนเอาละสิผมคิดเรื่องราวชักจะไปกันใหญ่ถ้าเธอมีอะไรอะไรกับหมอวิชิตอยู่ก่อนแล้วดันได้ยินข้อความที่ผมคุยกับหมออรุณในห้องพักแพทย์ใช่แน่แล้วครับเธอต้องล่อผมมาที่นี่เพื่อให้หมอวิชิตจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งจนผมไม่สามารถคลี่คลายคดีนี้ได้สำเร็จซึ่งก็หมายความว่าประทุษร้ายต่อร่างกายผมให้แตกหักบุบสลายตายไปจากโลกมนุษย์หากเป็นเช่นนั้นจริงคนที่พูดโทรศัพท์กับเธอขณะนี้จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากไอ้หมอใจเหี้ยมผู้ตัดนิ้วผู้หญิงส่งมาให้ผู้การกองปราบเพราะฉะนั้นผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนจะสายเกินไป ผมยัดสมุดเฟรนชิพเล่มนั้นกลับเข้าลิ้นชักตามเดิมแล้วสาวเท้ายาวๆออกจากห้องเมื่อเดินผ่านโต๊ะโอเปอเรเตอร์เห็นลำยงกำลังถือหูโทรศัพท์เฉยอยู่คล้ายรอผู้พูดทางปลายสายอย่างนั้นรู้สึกดีใจจนเนื้อเต้นที่ยังทันเวลาจึงตีหน้าตายบอกเธอ บุหรี่หมด ลำยงยกมือซ้ายปิดกระบอกพูดแล้วยิ้มให้ผมก่อนถามคุณสูบชนิดไหนกรุงทองร้านใกล้ๆนี่มีขายกำลังจะไปซื้อเดี๋ยวนี้ครับเรารีบมานะคะ แน่นอนทูนหัวผมคิดในใจขณะเดินไปข้างนอกก็ยังไม่ได้พิสูจน์กลิ่นสบู่ที่ติดอยู่ตามซอกต่างๆของร่างกายว่าใช้ยี่ห้ออะไรนี่นาจะไม่กลับมาได้อย่างไรประเดี๋ยวเธอจะซัดให้คลางอีอีว่าอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอร่อยจังคุณพี่ ผมก้าวเข้าร้านอาหารแถวนั้นซึ่งมีโทรศัพท์วางอยู่บนเคาน์เตอร์แล้วปิดป้ายเล็กๆประกาศไว้ว่ากรุณาจ่ายค่าบำรุงครั้งละสองบาทผมรีบควักเหรียญบาทสองอันวางไว้ตรงหน้าอาหมวยที่ทาปากแดงแจ๋เขียนคิ้วสะโก่งเหมือนนางเตียวเซียนในโรงงิ้วแถวถนนเยาวราช ขอโทรศัพท์หน่อยผมบอกเชิญเมื่อหมุนหมายเลขที่ต้องการได้ก็ได้ยินอนัสัญญาณเลขอยู่ครู่หนึ่งก่อนมีเสียงพูดมาตามสาย หนึ่งเจ็ดค่ะ ช่วยตรวจสอบหน่อยผู้ใช้เครื่องหอพักบุญทวีหลังโรงหนังพาราเมาต์กำลังพูดกับหมายเลขอะไรคุณเป็นใครเธอย้อนถามทันควันผมสูดลมเข้าปอดแรงๆก่อนตอบที่นี่กองปราบสามยอดผู้บังคับการพูด ขอประทานโทษค่ะเสียงนั้นเปลี่ยนจากห้วนๆเป็นหวานจ่อยกรุณารอสักครู่นะคะ ผมเบนสายตาจากตู้บุหรี่ที่วางอยู่ใกล้เครื่องโทรศัพท์ไปที่อาหมวยลูกสาวเจ้าของร้านเห็นเธอกำลังจ้องผมเขม็งด้วยท่าทางประหลาดใจและคนสงสัยเพราะคงคิดว่าหุ่นผู้การกองปราบไม่น่าหนุ่มเฟี้ยวอย่างนี้นี่นา ที่หอพักมีโทรศัพท์สองเครื่องค่ะเสียงหนึ่งเจ็ดบอกมา กำลังใช้พร้อมกันท่านอยากทราบเครื่องไหนคะทั้งสอง เครื่องหนึ่งกำลังพูดอยู่กับสถานอาบอบนวดบัวขาวถนนเพชรบุรีตัดใหม่หมายเลขผมทำคอยนไม่ต้องอีกเครื่องกำลังรอเจ้าหน้าที่ต่อสายทางไกลให้ค่ะจังหวัดไหนผมถามทันที ประจวบคีรีขันธ์ค่ะพอจะบอกได้ไหมเขาให้ต่อถึงไกล ได้ค่ะแต่ต้องช้าหน่อยเธอตอบ ท่านผู้การกรุณาวางหูก่อนดีกว่าแล้วดิฉันจะโทรไปเรียนให้ทราบค่ะผมสะดุ้งโหยงรีบพูดไม่เป็นไรผมคอยได้ ค่ะ เงียบอยู่ราวสี่นาทีเสียงบอกตามสายก็มา ทางหอพักติดต่อนายวิชิตค่ะผมหูผึ่ง ขอทราบที่อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบสองตำบลในเมืองอำเภอเมืองเดี๋ยวนี้กำลังพูดกันอยู่หรือเปล่าวางหูแล้วค่ะขอบคุณมากกล่าวจบผมก็วางโทรศัพท์กลับเข้าที่พร้อมยักคิ้วแผลบให้อาหมวยครั้งหนึ่งก่อนบอกกรุงทองซองเธอกระวีกระวาดเปิดตู้หยิบส่งให้และถามผมขณะรับเงิน ท่านเป็นผู้การกองปราบเหรอคะผมยักไหล่ลืมซะอย่าสนใจมันเลย ว่าแล้วก็เดินออกจากร้านตรงดิ่งกับหอพักบุญทวีพลางค้นคิดหาวิธีเลยแม่ตัวดีลำยงโดยไม่ต้องตกเป็นผู้ต้องหาฐานข่มขืนกระทำชำเราเท้าชะงักอยู่ตรงประตูทางเข้าเมื่อสายตาเหลือบเห็นรถปอร์เช่สีบลอนด์เงินคันหนึ่งจอดที่ลานซีเมนต์หน้าหอพักไอ้รถสปอร์ตยี่ห้อนี้สุนทรีภักดีภูบาลใช้ไม่รู้เหมือนกันแฮะว่าใช่คันนี้หรือไม่เพราะจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้ซะแล้วใครจะเป็นเจ้าของก็ช่างมันเถอะผมคิดรีบไปจัดการกับหมูซึ่งกำลังกินหอมหวนล่อขึ้นเขียงให้เชือดอยู่ดีกว่า ผมก้าวเดินต่อไปพอผ่านโต๊ะโอเปอเรเตอร์ก็เลี้ยวซ้ายเท่านั้นเองก็ได้ยินเสียงผู้หญิงทะเลาะกันเอ็ดอึงที่หน้าห้องหมายเลขสาม คนแต่งมิดี้สีแดงเพลิงบาดตากำลังเอาเท้าซ้ายขัดบานประตูไว้เห็นแต่เพียงด้านข้างก็จำได้ว่าคือแม่เสือสาวสุนทรีภักดีภูบาลนั่นเองเจ้าของห้องคือลำยงพยายามผลักเธอออกพร้อมตะเบงเสียงลั่น ฉันจะแจ้งความว่าแกบุกรุกเชิญเชิญเลยเรียกตำรวจมาสิหน้าด้านสุนทรีตะโกนรู้ไว้ซะด้วยนะผู้ชายคนที่แกล่อมานะแฟนฉันเข้ามาเองอย่าฉันเห็นคาตาแกให้ท่าเดี๋ยวแม่ตบ ผมปรีเข้าไปห้ามทับพอพอหยุดทะเลาะสักทีทูนหัว ทั้งสองหันควับ อ๋อคนทรยศสุนทรีตัดพ้อต่อว่าด้วยท่าทางปั้นปึงเหมือนบทบาทของเมตตารุ่งรัตน์ในหนังไทยเรื่องหนึ่ง ฉันอุตส่าห์มอบกายให้คุณและลูกเร็วๆของคุณโดยการเสี่ยงชีวิตคลอดออกมาตั้งสี่คนแต่คุณกลับตอบแทนความดีของฉันโดยการแอบหลบมามั่วกับคนหน้าด้านสะพานช้างโรงสีตอนเผลอจนได้ผมกลืนน้ำลายฝืดก่อน action ให้สอดคล้องต้องกันด้วยการทำหน้าเศร้าขณะหลบสายตาลงต่ำแล้วพูดเบาๆเหมือนกำลังสนทนากับยมบาล เออตอนนี้ใครช่วยดูแลลูกจันนิพา รอยแค้นปรากฏขึ้นในดวงตาสุนทรีแวบหนึ่งเมื่อได้ยินผมเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามให้เธอถึงแม้จะไม่ชอบชื่อนี้นักแต่สุนทรีก็หมดปัญญาโต้เถียงเพราะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มลำยงวางหน้าไม่ถูกเหลียวเลิกลัก คุณไม่ได้บอกฉันสักคำว่ามีเมียแล้วก็นั่นน่ะสิผมสารภาพอย่างแห้งแล้งสุนทรียืดอกขึ้นก่อนสำทับลำยงว่าแกอยากดังในศาลฐานเป็นต้นเหตุให้ผัวเมียต้องเลิกกันไหมล่ะ อย่าทำอย่างนั้นผมปลามพางพยายามแกะมือสุนทรีข้างที่กำลูกบิดประตูสแน่นจนแลเห็นเส้นเลือดโปนออกมากลับบ้านเถอะยังแม่เสือตวาดแวดขอตบอีนี่สักฉาดหนึ่งก่อนก็ลองดูสิลำยงลอยหน้าถาถ้าแม่ไม่สู้อย่าเรียกว่าลูกคนอย่านะผมห้ามถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูหนังสือพิมพ์เดี๋ยวดังกันใหญ่ ลำยงเตะเท้าซ้ายของสุนทรีเต็มเหนียวจนหลุดออกจากช่องประตูแล้วกระชากปิดดังปังเบอร์เลอทำความเดือดดาลให้แก่เจ้าของเท้ายิ่งนักแม่เสือสาวตาเขียวปัด คอยดูนะฉันจะฟ้องผู้การให้ไล่คุณออกจากตำรวจ <laughs> ดีสิครับได้สิ้นเวรหมดกรรมกันสักที เธอเงื้อมือขวาทำท่าจะตบนิสัยผู้หญิงเป็นอย่างนี้แหละครับลองได้เกิดลมเพชรหึงขึ้นมาแล้วก็เห็นช้างตัวเท่าจิ้งหรีดเลยทีเดียว ผมคว้าข้อมือข้างนั้นไว้ก่อนที่มันจะสัมผัสใบหน้าอันหล่อเหลาของผมเอาไปไขว้ไว้ข้างหลังก่อนดันตัวเธอเดินออกจากห้องนั้นอย่างรวดเร็ววิธีใช้ปราบผู้หญิงพยศที่ดีที่สุดเพราะคนที่ผ่านมาพบเห็นเข้าก็จะนึกว่าเรารักกันมากถึงขนาดคล้องแขนคอเคลียเป็นนกเขาคู่แต่ถ้ามีวี่แววว่าเธอกำลังจะดิ้นรนขัดขืนละก็เพียงยกแขนขึ้นนิดเดียวไอ้ความเจ็บปวดจะปรากฏตรงปีกไก่อย่างชนิดอย่าบอกใครเชียวเดินดีๆเดินไปอย่ายุกยิกผมสำทับอุ๊ยเธอร้องปล่อยฉันสัญญาก่อนจะไม่อาละวาดอีกค่ะ ผมปล่อยมือสุนทรีก็ตอบว่าทันที เล่นเจ็บๆไทยปืนกระบอกนี้ลั่นตุ้มตามออกมาจะว่ายังไงก็อีนั่นอยากยั่วโมโหทำไมเล่าส่งกุญแจรถมาผมบอกขณะก้าวออกจากหอพักจะไปไหนเดี๋ยวก็รู้สุนทรีล้วงหยิบพวงกุญแจในกระเป๋าถือส่งให้แต่โดยดีผมไขประตูเปิดล็อกให้เธอเข้าไปก่อนแล้วเดินอ้อมมาขึ้นนั่งประจำที่คนขับติดเครื่องถอยรถออก อารมณ์ของสุนทรีเริ่มดีขึ้นตอนรถแล่นข้ามสะพานพระพุทธยอดฟ้าไปทางวงเวียนเล็กผมรู้ก็เพราะว่าเธอเลื่อนตัวลงให้ท้ายทอยพาดพนักพิงเต็มที่แล้วปิดเปลือกตาสนิทรู้ได้ยังไงว่าผมตามลำยงไปหอพัก ผมเป็นฝ่ายทำลายความเงียบขึ้นก่อน อ๋ออีนั่นชื่อลำยงเธอพูดทั้งที่ยังหลับตาใช่เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลโรคปอดเคยเป็นลูกมือหมอวิชิตมาก่อน คราวนี้สุนทรีขยับตัวพร้อมทั้งหันมามองผม ถ้าอย่างนั้นมันก็ล่อคุณไปเล่นงานนะสิก็ทำนองนั้นแต่ไม่สำเร็จเพราะอะไรตอนนี้ตัวการอยู่ประจวบเธอขมวดคิ้วฮะ คงมีบ้านพักที่นั่นอีกแห่งที่ไม่มีใครรู้นอกจากคนสนิทแล้วคุณรู้ได้ยังไงผมถามหนึ่งเจ็ดตอนลำยงโทรศัพท์ติดต่อหมอวิชิต สุนทรีมองหน้าผมเพื่อค้นหาความจริงก่อนพูด งั้นที่คุณออกจากหอพักเพื่อไปโทรศัพท์ผมพยักหน้าคิดว่าผมไปไหนล่ะนึกว่าไปซื้อถุงยาง <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกหน้าพนันกันไหมล่ะอิลำยงกินยาป้องกันมารหัวขนทุกวันเหลวไหลหน้าเชอะพวกพยาบาลเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นไปว่าเขาสุนทรีขอนก็เพื่อนฉันเป็นหมอเขาเล่าให้ฟังอย่ารู้ได้ยังไงผมไปที่นั่นคุณเซอร์เหมือนควายแต่กัดมันยิ่งกว่าช้างเอาหรือไม่จริงเห็นผู้หญิงหน้าตาดีแล้วก็น้ำลายไหลยืดก็เธอให้ท่าผมก็เพราะอย่างนี้นะสิถึงหน้ามืดตามัวจนมองไม่เห็นผมยิ้มแย่ๆไม่เห็นอะไรไม่เห็นฉันไงทำไมคุณไปกินข้าวที่ทานทิพย์เหมือนกันเหรอย่าเอ้าคุณนั่งตรงไหนก็ใกล้ทางออกที่คุณเดินผ่านนั่นแหละ เอาจริงเหรอขอโทษทีผมมองไม่เห็นจริงๆถามหนึ่งเจ็ดได้เรื่องแล้วย้อนกลับเข้าไปหานางนั่นทำไมอีก ผมกลืนน้ำลายลงคอดังเอือกก่อนตอบเสียงอ่อยก็ตั้งใจจะไปกล่อมให้พูดความจริง <laughs> เชอะเธอเชิดหน้าขึ้นกล่อมกล่อมจะชั้นเชิงพิศวาสใช่ไหมล่ะไอ้อย่างนั้นผมเก็บไว้ทำกับคุณคนเดียวไม่มีหวังหรอกย่าสุนทรีอะไรผมรักคุณคนที่เท่าไหร่เสียงเธออ่อนลงหนึ่งในดวงใจจริงเหรอสาบานให้ก็ได้เอา สุนทรีถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนเอนตัวลงอีกครั้งแต่คราวนี้หัวเธอซบอยู่ที่ไหล่ซ้ายผมจนได้กลิ่นนูดเดินลองชามหอมฉุย ฉันก็รักคุณค่ะ ผมเอียงจมูกไปจูบแก้มเธอหนึ่งฟอดก่อนเหยียบคันเร่งน้ำมันลึกลงไปให้ปอเช่เพิ่มความเร็วขึ้นอีกพลางคิดในใจว่าวิชิตคงยังไม่ทันฆ่าหมอพกาหรอกนา นี่คุณจะมุ่งหน้าไปประจวบใช่ไหมสุนทรีถามใช่ครับแน่ใจเหรอเจ้าของนิ้วถูกกักตัวที่นั่นควรจะเป็นอย่างนั้นน่าสงสารหมอพกา สงสารทำไมในเมื่อเป็นหมอดันร่วมมือกับแฟนผ่าตัดคนไข้โดยไม่จำเป็นเพราะหวังรวยมีหนำซ้ำยังฆ่าผัวตัวเองได้ลงคอก็เธอคงรักวิชิตนี่คะสุนทรีเถียงแทนก็ใช่นะสิผมหยุดคำพูดเพียงแค่นี้เพราะไม่อยากให้สุนทรีเกิดอารมณ์เสียอีก พวกผู้หญิงนะมีความคิดเหมือนกันทุกคนคือถือซะว่าความรักเป็นใบอนุญาตให้ล่าสัตว์ในป่าสงวนจะยิงอะไรก็ได้ตามใจชอบแม้แต่แม่กวางที่กำลังพาลูกน้อยลงมากินน้ำที่ลำธาร ทำไมไม่คุยต่อล่ะคะเธอเตือน การกระทำของหมอพกาไม่มีประจักษ์พยานยืนยันถ้าเธอไม่รับสารภาพก็หมดทางที่ศาลจะลงโทษตามตัวบทกฎหมายได้หมอวิชิตล่ะคะก็เหมือนกันจะเอาผิดได้ก็แต่เพียงข้อหาทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสน่วงเหนี่ยวกักขังหมอพกาเท่านั้นแล้วคุณจะทำยังไงคะถ้าพบตัวจับผมตอบสั้นๆถ้าเขาไม่ยอมก็ต้องใช้กำลังตามสมควรแก่เหตุ เท่าที่ฟังคุณเล่าฉันคิดว่าหมอวิชิตเป็นคนฉลาดมาก ความเห็นข้อนี้ของเธอถูกต้องไม่เป็นไรนะผมทำตามหน้าที่เอาปืนติดตัวมาด้วยหรือเปล่าคะเอามาสิครับตำรวจระวังตัวหน่อยนะคะคุณอาจถูกฆ่าตายคืนนี้ก็ได้พูดบ้าๆ <laughs> สุนทรีหัวเราะเสียงใสก่อนจูบแก้มผมแถมยังหายใจรดใส่หน้าเมื่อเช้าลืมโกนเคราละสิเธอบ่นไม่มีเวลามัวทำอะไรอยู่คะคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งใครก็คุณไงเล่าไม่เชื่อให้ตกน้ำป่อมแปมสิเอ้าฉันจะแต่งงานกับคุณหลังทำคดีนี้เสร็จ ผมถอนหายใจยาวพลางคิดว่าถ้าวันนั้นมาถึงคงมองหน้าเพื่อนฝูงไม่สนิทเพราะสุนทรีฐานะแตกต่างกับผมราวฟ้ากับดิน คนคงลือกันแซดว่าผมเป็นหมาตกซ่วม <laughs> ก็ช่างปะไรคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันมันอายเขานะสิก็ลาออกจากตำรวจสิคะแล้วจะให้ผมทำอะไรกินเป็นผู้จัดการบริษัทฉันก็ได้ยิ่งแล้วใหญ่เลยทำไมล่ะคะเสมียนพนักงานดูถูกผมแย่งั้นอยู่บ้านเลี้ยงลูก <laughs> โลกคงหมุนกลับตอนนี้เองนี่ถึงไหนแล้วคะเนี่ยราชบุรีแล้ว ปอเช่แล่นต่อไปยังไม่หยุดยั้งด้วยความเร็วค่อนข้างสูงสุนทรีเปิดวิทยุในรถแล้วร้องคลอตามไปอย่างมีความสุขนานๆเราจึงคุยกันสักครั้งกระทั่งเข้าเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผมชะลอความเร็วลงเพราะขณะนั้นท้องฟ้าเริ่มมืดแสดงว่ายามวิกาลใกล้เข้ามาเต็มทีต่อจากนี้ไปผมจะทำอะไรต้องระมัดระวังอย่างยิ่งให้เหมือนเม่นกำลัง make love กันทีเดียวคือรีบร้อนไม่ได้ใช่ครับใช่ต้องเชื่องช้ามากๆเมื่อถึงกลางใจเมืองผมก็จอดรถที่หน้าร้านกาแฟแล้วชวนสุนทรีลงไปดื่มน้ำอัดลมเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถและหาโอกาสสอบถามใครสักคนซึ่งอาจรู้จักบ้านเลขที่ห้าสิบสองในตำบลนี้ ทำไมไม่แวะถามตำรวจโรงพักคะสุนทรีสงสัยผมไม่แน่ใจหมอวิชิตอาจมีอิทธิพลมากงั้นเจ๊กเจ้าของร้านคงรู้จักผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันลองเลียบเคียงดูสิคะ พอดีอาหมวยวัยรุ่นยกเครื่องดื่มตามที่สั่งมาวางบนโต๊ะผมจึงถามหนูจ๋าหนูอยู่ที่นี่นานหรือยังเธอมองหน้าตั้งแต่เกิดถามทำไมไอ้บ้านเลขที่ห้าสิบสองตำบลในเมืองอยู่ตรงไหนกันนะถนนอะไรผมเกาหัวแกลกไม่รู้สิบ้านใครหมอวิชิตเพิ่งมาจากกรุงเทพอ๋อ อยู่ริมทะเลด้านโน้นค่ะ เท่านี้เองก็ได้เรื่องผมหันไปสบตาสุนทรีก่อนบอกอาหมวยขอบใจมากเราดื่มน้ำอัดลมจนหมดขวดแล้วชำระเงินก่อนออกจากร้านไปขึ้นรถผมขับเลี้ยวขวามุ่งตรงไปยังชายทะเลซึ่งขณะนั้นตามบ้านเรือนเปิดไฟกันสว่างจ้าเพราะท้องฟ้ามืดสนิท